ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชูไบเดสันนะครับ คลิปนี้เรามา เอ่อ ต้องบอกว่าเรามาทำในส่วนของกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ ให้เราทำการตีบวกอาวุธนะ เขาเรียกว่าดาบที่สูญสิ้นแสงนะครับ เป็นอาวุธตัวนี้เนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าอาวุธตัวนี้นะครับ มันเป็นไอเทมกิจกรรมนะ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถตีบวกได้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีไอเทมตัวนี้ พลังแห่งแสง พลังแห่งแสงเนี่ยจะได้จากตัว Y ทุกวันนะครับ นะ ทุกวันล็อกอิน หนึ่ง ชั่วโมง จะได้ เอ่อ สามสิบ นาทีแรกจะได้ เจ็ด อัน และอีก สามสิบ นาทีต่อมาจะได้ ห้า อัน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เยอะกว่านั้น เพื่อนๆต้องไปฟาร์มมอน ไปตกปลา หรือไปรวบรวมนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีได้ ทีนี้เมื่อเราได้มาแล้ว ให้เราตีบวกนะครับ ให้เราตีบวก โดยการเรียกผู้ดำมา แล้วเอาดาบเนี่ยใส่เข้าไป เหมือนตีบวกปกติเลย ถามว่าใช้เฟลไหม คำตอบคือไม่ใช้นะครับ อ่า มันไม่ใช้ เพราะมันมีเฟลล็อกของมันอยู่แล้ว ตัวการตีอาวุธตัวนี้คล้ายๆกับการ เอ่อ ตีบวกไอเทมมาโนดนะครับ มันคล้ายๆกัน ทีนี้ช่วงแรกมันจะใช้หินเยอะนะ แล้วติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงแรกนะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถกดดำเนินการทันทีได้เลยนะ สามารถกดดำเนินการทันทีได้เลยแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ บวกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า บวกหก บวกเจ็ด ทีนี้เมื่อบวกเจ็ด อ่ะ ทีนี้เมื่อบวกเจ็ด จะไปบวกแปด มันจะคิดนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกไปครับ มันคล้ายๆกับมาโนด เฟลไม่มีผลนะ ฉะนั้นไม่ต้องใช้นะครับ เมื่อเราจะตีบวก อ่า เมื่อเราจะตีบวก ชึบ สมมุติว่าผมกดเลยปั๊บ ปั๊บ เอ้า แล้วติดด้วยนะ มันดันติดไง แต่ติดก็ดีนะครับ เพราะว่าบวกแปดไปละ ทีนี้พอเราบวกมาแล้ว สมมุติถ้ามันเฟล ต้องไปซ่อมไหมนะครับ จากที่ เอ่อ ดูเนี่ย เขาบอกว่ามันซ่อมไม่ได้นะ มันไม่สามารถใช้สะเก็ดความทรงจำซ่อมได้ แต่ถ้าเพื่อนๆตีแตก อ่า สมมุติตีแตก มันจะนับค่าความทนทานจาก หนึ่งพัน เหลือ ก้าร้อยเก้าสิบเก้า พูดง่ายๆว่ามันลดทีละหนึ่ง ไม่ว่าจะเฟลตอนไหนก็ตามนะครับ พอขึ้นพอคุณตีขึ้น V แล้วขึ้น ไอ วี แล้วขึ้น สามขีดแล้วอะไรแล้วเงี้ย มันก็ลดแค่หนึ่งทั้งนั้นนะครับ ตลอดมามันจะลดแค่หนึ่ง ส่วนค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะลดลงเรื่อยๆนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันลดไปถึงขนาดไหน อ่ะนี่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างเนาะว่า ศูนย์ไปหนึ่งขีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ อาจจะมีรางวัลให้ด้วยนะ ทุกๆการตีบวกหนึ่งครั้งนะครับ ตีบวกขึ้นหนึ่งขั้นเนี่ยจะได้ของรางวัลเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ขั้นที่แปดไปเก้าเนาะ เพราะว่ามันเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมมันจะลดลงเรื่อยๆ เจ็ดไปแปดเหลือแปดสิบ อ่ะ แปดไปเก้าเหลือเจ็ดสิบห้า เก้าไปสิบเหลือหกสิบห้านะครับ สิบไปสิบเอ็ดเหลือหกสิบ อ่ะ สิบเอ็ดไปสิบสองเหลือห้าสิบห้า ลดลงเรื่อยๆครับ ลดลงทีละห้า ทีละห้า ทีละห้า จนขึ้นสิบห้าไปเอกนะ ขึ้นสิบห้าไปเอกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆถึงเอก เท่ากับร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ใช้คำว่าร่วมกิจกรรมทั้งหมด ร่วมกิจกรรมทั้งหมดหมายถึงยังไง หมายถึงว่าหลังจากนี้ถ้ามีคนตีระดับเอกขึ้นโทได้ เพื่อนๆที่ตีระดับเอกมา เพื่อนๆได้กล่องจากทูด้วยนะครับ อ่ะ คือเขาบอกว่าเราต้องได้ระดับเอกถึงจะนับว่าเป็นการเข้าร่วมทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อเราตีขึ้นมาเราอยากวัดใจก็ได้นะครับ ก็ตีขึ้นระดับโทไปก็ได้ ถ้าเหรียญเอ่อตัวของตีเราพอเนาะเราก็ตีขึ้นระดับโทไปนะครับ ถ้าตีติด อ่า เราก็รอรับเลยนะครับ กล่องชากทูช่วงๆนะ ทีนี้ถ้าในโลกนะครับ ในโลกอ่ะ ในโลก โลกเนี่ยไม่ใช่โลกในเกมนะครับ โลกคือโลกจริงของเราเนี่ยที่มีคนเล่น Black Desert อยู่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ อี ยู ไม่ว่าจะเป็น C ไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม มีคนตีระดับเบนได้นะครับ มีคนตีระดับเบนได้ เราจะได้ดาบฮวันนะ ดาบฮวันโด แห่งอุนซาโกวอนนะครับ เป็นประดับบ้านเนาะ เราก็ได้คำแนะนำบัค หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้หินคอน ห้าร้อย อ่ะ ได้ทุกคนแน่นอน ขอแค่ตีขึ้นระดับเอกได้นะครับ ขอแค่ตีขึ้นระดับเอกได้ หรือถ้าจะเอา make sure เลยเพื่อนๆตีให้ขึ้นระดับโทให้ได้ อ่า นะครับเขาบอกรางวัลทั่วโลกมอบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ หากมีนักผจญภัยท่าน เอ่อ หากมีนักผจญภัยหลายท่านสำเร็จระดับโทก็จะมอบรางวัลเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อ่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยโหหินคอนแจกกระจายนะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเขาจะบอกว่า เอ่อ เสริมประสิทธิภาพความทนทานลดลงหนึ่งขั้น แต่สาม แต่ขั้นเสริมประสิทธิภาพจะไม่ลดลง อ่า เมื่อล้มเหลวเนาะจะลดลงหนึ่งขั้น แต่ค่าเสริมประสิทธิภาพจะไม่ลดลง ไม่สามารถซ่อมแซม ไอตัวนี้ได้นะครับ ค่าความทนทานสูงสุดคือ หนึ่งพัน เอ่อ ค่าน้ำบริสุทธิ์อากีตของ ขั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบ ก็คือใน ห้าสิบ รอบอะถ้าเพื่อนๆตีไม่ติดอะยังไงมันก็ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ต้องตีถึง ห้าสิบ รอบนะครับ หากมีนักผจญภัยบรรลุระดับโทไปจนถึง V แม้แต่คนเดียวก็ตามนะครับ จะมีการมอบรางวัลให้แก่นักผจญภัยทั้งหมด ตามขั้นที่สะสมได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สิบเจ็ด นะ อืม ก็เอาง่ายๆว่าหลักๆเลยอ่ะเพื่อนๆ ขอแค่ขึ้นเอกได้ นะ เพื่อนๆขึ้นเอกได้คือจบ นะครับ ที่เหลือคือรอ รอคนอื่นนะ ทีนี้เมื่อเราตีบวกขึ้นมาแล้ว เราต้องไปไหน มาเดี๋ยวตามมานะครับ เมื่อเราตีบวกขึ้นมาแล้วครับ ให้เรามาที่หมู่บ้านเวเลียนะครับ แล้ววิ่งมา ตรงคลังนะ จะมี เอ็น พี ซี เอ่อ ธงฮวายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ธงฮวาได้ แล้วก็ เอ่อ กดส่ง quest ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็น quest ให้เราทำเนี่ย แล้วก็จะเป็นน้ำเต้านะ คือเราก็ เนี่ยแสดงให้ดูเห็นไหม เราก็จะได้น้ำเต้ามา ก็ รูปแบบก็คือกด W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  อ่ะ กด R รัวๆไปเก็บ quest เก็บ quest อ่า เก็บ quest เก็บ quest เก็บ quest เสร็จกดคุย กดคุย R รัวๆเลยครับ คือเราตีบวกได้แค่ไหนเรา R รัวๆไป ชุบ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 เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเพื่อนๆก็ ตีบวกใหม่ นะ ไปเก็บไอตัวพลังแห่งแสงมาให้ได้เยอะๆ แล้วก็เอามาตีบวก ตีบวก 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 นะครับ ไม่ใช่เฟล แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปโหเป็นคนแรกของโลกหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้นะ ที่จะสามารถตีระดับเบน ใครที่ฟาร์มหนักๆ ใครที่ฟาร์มบ่อยๆ ก็น่าจะได้อยู่นะ กับไอ้เจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ โอเค ก็ของรางวัลมันก็จะมีตามที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในตัวกิจกรรมนะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ มาแนะนำกิจกรรมตัวนี้ที่ควรจะทำเนาะ เพราะว่าถ้าเราทำเราเข้าร่วม เราก็มีโอกาสลุ้นรับหินคอนห้าร้อยนะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วจำเป็นจะต้องตีถึงเอกไหม ก็ไม่ได้จำเป็นหรอก เพียงแต่แค่ว่าถ้าตีขึ้นมาได้มันก็จะมีของรางวัลมากมายให้กับเรานะครับ เออ อย่างน้อยก็ถ้าตีขึ้นมาถึงแปดก็ได้คัมภีร์เพิ่มอัตรา drop ตั้งสิบอันน่ะ อย่างน้อยๆถ้าเปิดแบบหนึ่ง เออ เปิดแบบระดับฟ้า ก็ได้ถึง เออ สิบชั่วโมงเลย ครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย